ทุ่งต้นคิดว่าความแค่ว่าเราเป็นเด็กแค่ว่าแกล้งเกินนั้นเลยทุกปรานาครูเคยด่าหนูว่าเรื่องไหม
เออ ว่าเรือ
ว่าดีเตะ
อ๋อ ใจอะ
ดีแตกครูด่านี่เป็นเนี่ยเพราะหนุ่ยเป็นเด็กที่ว่าคือตัวต้นหนุ่ยจริงๆอ่ะพี่อ้นเป็นคนบ้าบ้าเป็นคนสนุกเป็นคนชอบตาท้ายเป็นคนแบบว่า
อ่า อ่า
ไปเคลอไปนี่หนุ่ย
อ๋อคือลุยลุยอะนะคือมันปลือคุณ
หนุ่ยเมื่อเด็กชายคนนึงอ่ะพี่อ้น
คือปากเลย
ชาย
เหมือนเด็กอะไรก็แลกแลกเงินที่
ว่าหนุ่ยเหมือนเด็กชายแต่เสียดายกันเกิดเป็นหญิงเสีย
ครับ อ่ะ
น่าย้อนตัวต้นกันนุกเป็นคนชอบตา
<chuckles> ตึงทีนี้ อ่ะ แล้วก็ไม่ใจปีปฏิเสธได้ที่แล้ว
หนุ่ยเออถึงว่าที่พี่อ้นชัวร์เพราะว่า
อืม อ๋อคือลุยลุยอะนะคือมันปลือคุณ
ข้าไปเด็กๆกันนะเอาลงต้อยกับเด็กชายออกมาอ่ะ
อืม ปากเลย <laughs>
ว่าหนุ่ยเมื่อเด็กชาย
ไปตามปลือดีได้ต่อยเด็กชาย
เสียดายต้นว่าโมโกนะหนุ่ยตัวเล็กจริงน้องๆหนุ่ยยงโยพ่อมนะแต่ว่าตอนนี้หนุ่ยกินหมากัน ตุ้งตัวเยอะเหลียวนะทุ่งทีนี้หนุ่ยต่อยกับเด็กชายตัวเยอะว่าหนุ่ยคลั่นนี่พี่อ้น
เออเออ ตึงอ่ะ
คนลือกันทางโรงเรียนเลยจนเชื่อไหมอ่ะ
ใส่เรื่องไรที่ต้องไปต่อยกันนะ
คือหนุ่ยคือหนุ่ยต้องจดหน้าว่าวันนี้เด็กเนียนทำความสะอาดไหมก็เรียกว่าฮาซ่อนะเด็กนี่ทำฮาซ่อไหม
อ่า
เด็กนี่ได้มาข้าวเที่ยวไหมเนี่ยพวกเนี้ยนะถึงอันหนุ่ย
อืม เราเป็นหัวหน้าจ้างเหรอหรือว่าเรือ
ไม่คือหัวหน้าฉันก็อยู่หัวหน้าฉันเดี๋ยวเราหน้าหน้าที่จดอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อก็คือเราได้มอบหมายเรื่องหน้าที่จดเรื่องการรายงานตรงนี้
ไม่ เป็นหัวหน้าไม่ได้กี่คลานเบื่อว่าหัวหน้าเขาวันต้องเอากุญแจไว้แก่หัวหน้าห้องถึงหน่วยเข้าห้องเข้าโรงเรียนเก้าโมงออกบ่ายช่องมันนี่พี่ออนเคยได้เรียนจากหน่วยอ่ะ
อืม เออ <laughs> ใจใจเราต้องก้าวโรงเรียนลั่งเปื่อนเลยต้องออกจากโรงเรียนก่อนนะ
ต่อมาพี่ออนต้นว่าหมอโกนนะเขาบอกอ่ะอ่าเข้าโรงเรียนเจ็ดโมงไปเก็บขยะได้นะทุกงานที่เนียนเนียนออกจากบ้านนะตั้งแต่เจ็ดโมงพี่ออน
อ่า อ่าถึง
แม่ว่าอุ้ยย่าโหลฉันไปโรงเรียนแต่ว่าเช้าไปปุ๊บนั่งร้านข้าวต้มก่อน
ถึง อืมนี่ป่าไม้เลย
นั่งร้านข้าวต้มปุ๊บ
อ่า
เออไก่ทอดไปกินส่วนสุขภาพ
โอ้นี่กินข้าวต้มแล้วเด็กๆกินข้าวต้มไหมไม่กิน
กินกินข้าวต้มกิน
หนังเฉยๆโอ้แต่ก็ซื้อไก่ทอดแล้ว
บางวันกินข้าวต้มบางวันกินน้ำชา
อ๋อ
ไอ้ยาโลเบาเลี้ยวไอ้ยาแล้วก็คือถูกทอด
<laughs> ตึงดีนี่
พอเราต้อนมาดีเลยซูเวอร์
อ่า
นะครับไปกินไก่ทอดกินไก่ทอดเซ็ตไอ้ยาลูกอมมันต้องมีลูกอมเซเว่นบ้านนะตั้งแต่เจ็ดโมงแม่ว่าอุ้ยยาโหลฉันไปปุ๊บนางรันเซเว่นปุ๊บ
อ่าตึง อ๋อนี่จ้ามเปล่าไม้เลยนะยังไม่ถึงโรงเรียนดีนะจ้ามเปล่าเลยนะอืมนี่เปล่าอ่า
นางไอ้ยาโมนี่วันนี้อากาศดีจังไปศูนย์วิจัยก่อน
โอ้นี่ไม่ถึงโรงเรียนตีทุนหน่วยแจนก็อยู่นอกโรงเรียน
ไม่ถึงที่ไม่ถึงที่พี่ออนถึงวันนั้นครูโทรมา
อ่า
อดิศักดิ์เธอจริงจะอดิศักดิ์
โอ้นี่นายอดิศักดิ์เหรอ
นายอดิศัก อดิศักดิ์หนูอดิศักดิ์หนูอยู่ไหนอะลูกตอนนี้อะเพื่อนรอหนูอยู่เพราะว่าประตูห้องเปิดไม่ได้
อา อา
อาจารย์
โอ้โฮ
รอด้วยอาจารย์นี่รอด้วยแล้วรุนไม่ถึงร้านช่อมทีนี้
อืม
กาเรียวอยู่ทุ่นหน่วยจอยจนว่าพี่ออน
รอรัว
รอดูว่าอาจารย์รอด้วยเดี๋ยวหนูกำลังรีบไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่อะนะเออ
อา ๆ ๆๆสรุปว่าเราเรารับผิดชอบเรื่องการเป็นหัวหน้าห้องไม่ได้
บิดไปเหล่าเลยพี่ออนบิดออกมา
อา
มันคนเออนั่นพักเที่ยงนั้นเขาพักโรงอาหารใช่ไหม
อา
ออกมากินส้มตำค่ะ
แล้วครูให้ออกเหรอ?
เราไม่ฟากหรือแทงรถเลยพี่อ้อนหรือแทงรถเรายกไปในว่านเนาะ
อ๋อ
แล้วเราบอก
คือปกติครูก็อนุญาตให้พารถไปโรงเรียนถูกไหม
แม่มาส่ง
แต่ว่าต้องฝากกุญแจไว้ที่ครู
มัน มัน เราไม่คว้ากเลยเรายกพี่อ้อนแต่ว่าถ้าเมื่ออาทิตย์นึงเราจะทำพันนันทักช่องวัน
อืม อ๋อ เผื่อไม่ได้เป็นการ แลกว่ามีพิรุธมากเกินไป
ทัด โทกตองพี่อ้อนเราทำทุกวันนั้นได้โอก็เละได้เลี้ยงควาย อืม
<laughs>
จ้วทีนี้กลับไปเรื่องนั้น
อา
เรื่องตอนเด็ก
ครับ อาซึ่ง
ซึ่งหน่วยต้องเช็คแล้วนะว่าเนียนเคยทำมั่งเคยไม่ทำมั่งเคยทำได้มั่งใช่ไหมซึ่งทีเนียนทีเนียนมันมีเพื่อนหนุ่ยอยู่คนหนึ่งชื่อแบง
อืม
แบงเนี่ยบอกว่านั้นมันนั้นเป็นเพื่อนรักกับหนุ่ยแล้วแหละมันดีนี่กับหนุ่ย
อืม ๆ นี่เราออกชื่อก็ได้ใช่ไหมนี่
แต่ว่าเมื่อกับว่า
ก็ไม่ได้โกรธกันใช่ไหมตอนนี้
ไม่โกรธเลยเด็กเรียนกันคือเรารักมันดีมันก็เป็นเพื่อนหนุ่ยดีนี่นะเพราะหนุ่ยหนุ่ยใจกับเด็กชายเลยพี่อ้อน
กับเบงอะ อา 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 ๆ ๆ
เออวันในเหนืออากาศดีหนุ่ยสื่อเนี่ยก็เรื่องเด็กชายหลังเพศได้แบบนั้นแหละ
เออ นู้นเดี๋ยวๆ
ที่เด็กชายมันจะใจดีกับเรา
ๆขออนุญาตแป๊บหนึ่งเขาว่าอย่าแหลงความจริงเลยกาย
อุ้ย
ก้อยนี่
คนเทวีภาวดีแล้วแลเนียนกวน
โอ
โรมางีตายโง่วิภาวดีเนียนโรมา
้ <laughs>
รู้อย่างห้าไม่พบจีนะคอยเก็บไปควงพออ้วนเอาไม่ใช่
อา <laughs> เอาตึงทีนี้ว่าต่อ อา
ช่วงที่นี้พี่ออนที่พอล่างๆอ่ะมันเป็นเด็กล่างห้องเป็นเด็กแค่ว่า ไม่แกสู้ไม่แกโร่แล้วเป็นเป็นเด็กเกย์นะเป็นเด็กเกย์พอเป็นเกย์ทั้งหมดก็ไม่ค่อยได้สนใจมันนะก็คือไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ยุ่งกันทีเนียนซึ่งทีนี้มาวันนั้นวันดีคือดีจากพุทโธจนว่าหนุ่ยกับหนังเช็คเรื่องของหนุ่ยนะว่าเคยมาไม่มาเคยมาไม่มานะจึงมันเดินข้ามมาในห้องพอดี
อา เออ อืม อืม อืม
จึงทีนี้มันจะมีเด็กผู้หญิงคนนึงน้องก็โยสวยแต่ไม่มาก
<chuckles> ป้า <chuckles> ใครต้องวงเล็บ <laughs> เราก็อยู่
น้องก็อยู่สวยแต่ไม่มากสักเท่าใดถ้าเคยจะบูลลี่คือจะเล่งชื่อเด็กนั่นขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อ ก็คือเป็นดาวเด่นของโรงเรียน แต่ว่าสำหรับการบุลลี อา
เออคือถ้ามันใครที่บูลลี่คือต้องเร่งชื่อน้องนั่นขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็จะไม่เอา
อา ๆ ๆ
อ่า
อืม
ชื่อน้องน้องนั่น
น้องนั้น อา ๆ เอาเอาเป็นว่าน้องอะไรก็ได้
เออน้องนั่นเลย
นามนามสมมุติก็แล้วกัน
กูกับน้องนั่น
เออ อา
โอ้น้องนั่นพี่อ้นตลอดถึงที่เนียนก็ท่ามเลยนะหนุ่ยนก็ถึงที่เนียนพอมันเดินเข้ามาในห้องกันถึงโม่เปื่อนๆก็ท่ามเลย
อืม
แบงมึงคบกับน้องนั่นเนอะวะ
อ๋อคือพยายามบุลลีไปโยงกัน
ถึงที่นี้หนุ่ยนก็คือ
อา
เออหนุ่ยนได้ยินแต่หนุ่ยไม่ได้สนใจนะมึงคบเออมึงคบกับน้องนั่นเนอะมึงอันจีบน้องนั่นเนอะมึงคบน้องนั่นเนอะวะเนี่ยนะคือเสียงไล่ๆคนนะ
อา อาๆ
ซึ่งแบงก็บอกไม่ได้คบ ไม่ได้คบ
อา
เรื่องแบบนี้นะซึ่งเนียนคือเป็นเสียงแกเสียขึ้นมาว่า
อา
มึงได้สามารถซ่อไหมน้ำเนี่ย
อ๋อ อา
ถึงมันบอกไม่ได้คบมันนะ
<laughs> คือมันไม่ได้ฟังเรา มันก็ฟังเพื่อนทันทีอา
โอ้มันไม่ได้ขวางรอง ถึงมันบอกไม่ได้คบมันนะถึงมันมากูท้าบอกมึงได้ทำหาซ่อไหมมันบอก
อา อา
กูไม่ได้คบมันนะ
<laughs>
พอมันขึ้นเสียงปุ๊บถึงหนุ่ยเป็นคนเกี่ยวว่ามึงอยากขึ้นเสียงเนื้อกูนะถ้าใครขึ้นเสียงเนื้อกูมึงจวนกับกู
อา อา ๆ มึงปอกกูแมน
หนุ่ยก็
อา
หยอกขึ้นทันทีพี่อ้อนแล้วก็ทกเมนเตือนว่ากูท้ามึงว่ามึงนั้นได้ทำหาซ่อไหมไม่ใช่มึงคบกับใครไม่คบไหมเนี่ยเนี่ย
อา ๆ ถึง
เออถึงมันว่า คุยไปรู้กูไม่คบเจ็บไหมโอ้ยขอโทษขอโทษบอกไม่มันคุยแบบนี้นะ กระเทยนี่อ่ะนะกูชัดไว้แบบนี้กูมันเร่งสะบัดเหมือนกับบุรีกระเทยยัน
อื
ถึงเกลียดที่บอกพี่อ้อนชมให้หนูว่ามึงแบ่งวะเนาะถึงหนุ่ยพอมันว่ามึงแบ่งพอมันหันมาใช่ไหมหนุ่ยโจมเข้าไปเลยพี่อ้อน
ม <laughs>
หนุ่ยสู้คนเมื่อหนุ่ยหนุ่ยเชื่อว่าถ้าเราเปิดก่อนเราต้องย่างหน่อยๆดอกแรกเราต้องได้ทำเลียว
อ้อ เออพูดก่อนได้เปรียบ เออ ๆ ๆ ๆ
โอ้หนุ่ยโจมมาดูทุบทุบทุบจนเชื่อไหมว่าในห้องเด็กกันเกือบสามสิบคนอะชุลมุนเม็ดเลยถึงที่นี้นะอีโมเนียนก็จับหนุ่ยมัดนะหนุ่ยหายใจไม่ออกหนุ่ยปล่อยกูหายใจไม่ออกนะถึงไอ้แบงนั่นคือไม่มีใครจับถึงมันเราพูดไหมอย่ามาจับกูอย่ามาจับกูเงี้ยนะถึงบอก
อา <laughs>
ไปจับมึงเมื่อครูกูไม่ได้วะเนี่ย
<laughs> คือ คือเรามันเป็นคนทำอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งก็เลยมีเพื่อนมารุม
มัน
รุมมัดเราอยู่ฝ่ายเดียว
มันพี่ออน
อื
ถึงทีนี้จะเชื่อไหมว่าเวลาครูมา
ม
ครูมาเกิดอะไรขึ้นวะนะ
อือ ๆ
ทุกอย่างเป็นปกติดังกรึบภายในห้าวิพี่ออนนั่นวะ
อา อืม
จึงหนุ่ยไม่สนใจหนุ่ยก็ไปถึงหนุ่ยก็มันหนุ่ยก็ดับเสื้อดับไรของหนุ่ยนะจึงครูเอารู้ไหมอย่าให้รู้นะว่าเคยมีปัญหากันจัดการให้ทุกคนเลยวะนะจึงทีเนียนครูไม่รู้ว่าเป็นหนุ่ยคิดว่าเด็กชายกับเด็กชายก็ต่อยกันเลย
ก็คือการสู้กับความปกติหมดเลย อา
อ๋อ
<laughs>
ซึ่งแบบครูไม่คิดว่าเป็นหนุ่ยจนเชื่อมาถึงไอ้แบงกันมันจะไปนะไปเที่ยวเล่นกับคนอื่นนะวะมันนั่นต่อยหนุ่ยมันนั่นแพ้ฮิตเดียวหนุ่ยเจ็บเคตายจนวะซึ่งหนุ่ยยังไม่ได้ลงมาจากห้องเรียนเลยวันนั้นนั่นหนุ่ยทำไร่ดวงไร่ลาวนะเพราะว่าข้าวเที่ยวข้างหลังปุ๊บหนุ่ยเดินลงมาหน้ากูเขามันจองตีเลนหนุ่ยอย่างเดียวเลนหนุ่ยเป็นตาเดียวเลยหนุ่ยเจ็บได้มั้งพี่ออน
อา อา ๆ ๆ
การหนุ่ยไม่เจ็บตักฮิตหนึ่งไม่มีเหรอมีแบบว่า จำตรงนี้ฮิตหนึ่งไม่โดนแค่ข้างล่างฮิตหนึ่งนี่ อ้อยแบงมันกูว่าเมื่อโตเมวควรนั่นความแกว่าเราเป็นเด็กยิ่งยิ่งนั่นพี่ออนก็
อืม <laughs>
เมื่อโตบุตรครั้งรุมมัน
<laughs> เรียกว่าถูกแมวตบบ่ <laughs>
เออว่าโตเมวตอบมันโตดีเขาเขาว่าไอ้แบงนี่โตไอ้แบงกูจนเชื่อว่าผู้ชายทางโรงเรียนนะไม่มีใครห้ามมีสักคนหนึ่ง
เออ อา อืม หลังจากเหตุการณ์นั้นคือผู้ชายคือไม่
โอ้
ไม่หาญเลยกับเด็กผู้หญิงคนนี้
มันกูเขาจะแบบ โอ้เกรงหนุ่ยคนหนึ่งแล้วเขาบอกถ้ากายมันต่อยคนชายกันวะ
<laughs>
อย่างเดียวเลยก็เคยได้ต่อยคนชายอ่ะหนึ่งไม่มี
อ่า เออ
มีไม่ฮิตหนึ่งไม่โดน
เราก็เห็นตอนตัวเล็กๆกันนะเออก็คิดไม่ถึง
น้องตัวเล็กๆมันโชว์ตายดิโชว์โชว์พักเดียวแต่ว่าค่ำนี้
เออ อ่า ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่าน้องเม่นมาในเรื่องการตามจีบครูนี่มันเกิดขึ้นช่วงวัยไหน
อุ้ย ช่วงประมาณนั้นเลยพี่ออนช่วงประมาณหมอซองหมอซ้ามานะ
อ่า
ด้วยความว่าครูโรงเรียนนุยนะ
อ๋อก็คือที่โรงเรียนเดียวกัน
อะไรนะ
อ่าที่โรงเรียนเนี้ยเลยนะอ่า
ที่โรงเรียนนี่พี่ออนโรงเรียนอื่นเขาไม่รับเลี้ยวตา
เออเข้าใจอ่าอ่า
ถ้าโรงเรียนอื่นรับเลยนะว่าเขายิงหัวผมองอีเลนุยอย่างเดียวเลยพี่ออนนั่นเลยพี่ออน
ซึ่งทีนี้มันคืออะไรที่ตามจีบครูเนี่ยที่น้องเม่นมา
นิดหนึ่งไม่มี มีเราวันเป็นเป็นเด็กแค่ว่า ดีเราก็ทำเลวเราก็ทำกันใจไหมอ่ะถึงตะโดไม่ว่า
อ่า
หน่วยบ้านหน่วยจะชอบมีทุเรียนทุเรียนบ้านนั้น ถึงเวลาทุเรียนบ้านล้นมันจะล้นเป็นยี่สิบสามสิบลูกเลยประมาณสามที่ตรงแล้วนะซึ่งทีนี้
อืมบ้านโรงเรียนบ้าน อ่าอ่า
ครูแค่เขาอยู่บ้านพักกันคือมาจากพัทลุงมั่งมาจากตราตูดมั่งคือเขาก็ต่างที่นั่นนะ
อ่าอ่า
เออถึงเราก็บอกอาจารย์ทุเรียนบ้านหนูอะ
อ๋อมันคืออะไร
ทำมันการนั่นเลยย้อน
อ่า
ที่ตามจีบครูเนี่ยที่น้อง
ว่าว่าจริงไหมล่ะถึงว่าเราพอมาเยี่ยมบ้านนั้นถึงเมย์จะชอบเบียนในกินก็จะไหมถึงเมย์จะฟากถึงมาทุเรียนบ้านตะกายคืออร่อยไปเลย
อืม อื
ถึงวันนั้นนะเราวันด้วยความเกี่ยวว่าเออว่างๆวันนี้ไม่มีธุระต้องไปรบเคยนะก็ว่าเออเอาเรียนไปให้ครูสักสองหน่วย
ม อืม
อ่าว่าวันนี้เย็นเย็นเลิกเรียนเอาเรียนไปให้ครูสองหน่วยนะก็ปล่อยนะก็ฝ่าฝนกำลังคลึมคลึมเลยพี่ออนกาบิดรถบอยบอก
อ่า
อาจารย์หนูเอาทุเรียนไหมกิน
ในกลุ่มผู้หญิงครูผู้ชายอ่ะ
ครูผู้หญิงค่ะครูประจำชั้นครูผู้หญิงครูปุ๊เลยบ้านอยู่พัทลุง
ที่พาไป อ๋อ
โอ้
อ่า
อาจารย์หนูเอาทุเรียนมาให้กินวะนะปุ๊บมาปุ๊บพี่ออนเชียวไม่ว่ารูปเลยก็ถูกเช็คกันในห้องสมุดเลยบอกแกอยู่ห้องสมุดนะนะ
อ่า ช่วงเวลาป่าได้ได้นี่ตอนนี้
กลางเย็น ล่างเลิกเรียน
อ๋อก็คือโรงเรียนเลิกแล้วอ่า
โรงเรียนเลิกเรียนที่เรามาทำดีครูเราติดที่บนครูอีตายเวอร์นำโกงนำแข้งเราเถือไอ้ปืนที่ยาบาทที่บาท
อ่า
จึงบอกชี้กินไม่เช็ดนะถึงเกกะหวานนะไอ้ยาครูกินไม่ค่อยได้เดี๋ยวลูกเนียนครูยกไว้ต่อคืนวะนะแต่ว่าทุเรียนบ้านเธอคืออร่อยมากๆนี่ก็สุดยอดอาจารย์ตอนเช้ามีเลยลาวอันนี้นะ
อ่าอ่า
เจ๊ มันตอกตอกพี่อนนึกภาพตามนี้นะ
อ่า
ครูพละ
อ่า
ผิวดำแดงจนคิดว่าเดินลงมาจากบ้านพักใส่ผ้าคุณนุ่พื้นเดียวพี่ออนเลยบอกแกอยู่ห้องสมุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครูผู้หญิงครูผู้ชายครูบาลาเนี่ย
กลางเย็น ล่าง โรงเรียนเลิกเรียนเรามาทำดีตายเหรอ
ครูผู้ชายเลยพี่อ้น
โอ้เอออันเนอร์ติดิกดิก ครูผู้ชายเออ
ให้พาคุณโน่พื้นเดียว
อ่า
คือเขาก็คือแบบล่างเวลาเลิกเรียนแล้วเขาก็อาบน้ำอาบนมนะฝนตกตกเนาะต้นช่วงไม่ว่า
อ่า
ตาลุกว้าวเลยพี่ออน
อืม
ไอ้ยา
ถึง
ซึ่งเลยก็บอกว่าเพื่อไหม
ว่าเปลือ
คุณครู ทุเรียนลูกนี้หนูว่าข้างในน่าจะไม่อร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอาลูกใหม่มาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรากลับมาบอกกับครูผู้หญิงว่าเรียนด้วยเนี่ยน่าไม่ร้อยเดียว
คือเราวันนังเห็น คือเรานั่งกินอยู่กับคุณครูซึ่งเห็นต่างหน้าจกต่างจกกันว่า ต่างหน้าตากันว่าครูคนนั้นลงมาจากบ้านพักเพราะมันเห็นลูกเป็นพี่ออน
อืมคือเรานั่งกินกับครูผู้หญิงครูประจำชั้นแล้วเราบอกว่าครูประจำชั้นว่าทุเรียนหน่วยนี้น่าจะไม่ร้อยแล้ว
เออ มัน มัน เพราะว่าเราไปเห็นครูคนนั้นเดินลงมาจากบ้านพัก
ใช่ต้องบอกปะนะ อ่า ถึงทีนี้หลังจากนั้นบอกครู
ที่เราที่ครูว่า ครูก็เลยว่าไม่เป็นไรทุเรียนไม่เป็นไรหรอกอร่อยที่หนูว่าอาจารย์ทุเรียนลูกนี้มันมีธุระแล้ว
โน
เนี่ยหนูว่าข้างในเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอาลูกใหม่มาทุเรียนมีธุระแล้วคือเราทุเรียนมันมีเจ้าของแล้วใครจะเอาแกทำอะไรใครจะเอาอาจารย์
<laughs> มีธุระ เรียนเราเรากลับมาบอกกับด้วยเนี่ยนะไม่ร้อย อ่าอ่า
หนูชอบมากเลยครูบอกเลยอาจารย์เรียนชอบอย่างไรอาจารย์เนี่ยที่ถ้ามันใส่พักนู่นแบบนั้นให้หนูได้ไหว้เรียนสักโหลนึงก็ยังดีอาจารย์
อ่า
ที่ครูครูไปจะว่าเอาแล้วลาวโรซ่าบอกเอาแล้วลาวที่แกก็ต้องจำใจเย็นนะแกจะต้องเฮียตลาดทุเรียนลูกนั้น
อ่า อืมคือแกก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเราเป็นปันปือเจตนารู้อ่า
แกก็รู้ว่าเราเบอร์โอโรมัดพี่ออนแกรู้ว่าลูกเกนเบอร์ดิกดิกนี่
เออ อ่า อ่าอ่าอ่าถึงทีนี้
แกรู้เลยว่าลูกเกนคือว่าหัวเดยหน้าเรื่องนั้นคือไม่ไม่แห้งแน่นอนเพราะเขามาตั้งกากทุยกากทุย
อ่า <laughs> อ๋อ ที่หนึ่งเรียกว่าคนมาบ่อยอืม
นั่นเนี่ยที่ก็พี่ออนบอกนั่นอาจารย์หนูขอจริงๆนะอาจารย์ไม่โกรธนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไม่ส่งลูกเลยหนูว่านี้แหละ
อืมอืมอืม
โอ้ตั้งแต่โอเคโอเคไม่เป็นไรให้ลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขจนชัวร์ไม่พี่ออนก่อนเรียนแกว่ามีน้ำตอนนั้นโอมไปเลยไม่เจ็บสักนิดหนึ่ง
อ่า แล้วใจเราไม่ตื้อตีการมันไม่รู้
มาอยู่ยง โอมไปเลยวิ่งต้นวะวิ่งอาจารย์ทำที่วันนี้นะ อาจา
อ่า
รย์วันนี้หนูพาทุเรียนมาให้กินค่ะ
อ่า อ่าอ่า
ดีเลย ที่เดี๋ยวอ่ะโอ้ยโอ้ยฝนตกฝนตกฝนตกวันน่ะถึงไม่เป็นไรหนูมีร่มจนเชื่อไหมว่าวิ่งกลางร่มไปเรียนก็ทื่อตกเตงตกเตงตกเตงมาถึงว่านี่ค่ะหนูให้อาจารย์หนูตั้งใจเอาไปให้อาจารย์เลยลูกนี้อ่ะวันนี้
อ่า เออ เออเออ
ซึ่งครูเกหนังอยู่ในห้องสมมติคือนางทำเนี่ยความสุขแม่ก็มีความสุขเรียนแกมีหน้าตอนนั้นสักนิดหนึ่งลูกกูแก
เออ
กูอยู่เนี่ย
เออ เออเออ
ซึ่งว่าทีนี้ ก็ไม่ความแกว่า ก็ได้เล่นจะคิดเลยนะก็คือมันบ่ายอกบ่ายต้อยมันมันปริ่มจนพูดออกมาไม่ถูกกันพี่อ้อน
อ่า อืม อืมก็คือบอกให้เซ็ต
มันปริ่มจนล้นอกปากกัน
เออให้เซ็ตถึง feedback หลังจากนั้นหลังจากการให้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ดีดิกเลยค่ะนางคือทำหน้าสลอนและต้นดวงไม้ว่าฟ้นแกตอกตอกนั่นแบบ รีดโคลนดังต้อมต้นเบาแหละโคลนตั้งใจเอาไม่ให้อาจารย์เลย
คือกล้าลบอ่ะเนอะ
คือดังทำเนี้ย ข้าลบพี่ออนคือวิ่งวิ่งแล้วรีดดังต้มโคลนเคลื่อนกับครูหัวกันเห็นดูนี่พี่ออนอยู่นี่
กล้าลบ อ่า
ก็ได้เลขจากที่ต่อยมัน
แต่ว่าเราไม่ปลื้มใจเรามีความสุขแล้วถึงว่าโดนลูล่ากันจังมัน
มัน ปริมีความสุขพี่ออน
อ่า
บิดรถกลับบ้านคือบิดรถตากฝนเลย
อืมแต่ว่าก็ปลิ้มไปทั้งหัวใจแล้ว
รู้สึกว่ามันปริ อืม
อ่า
หลังจากนั้นพี่ออนคิดว่านะเวลาเวลาเวลาครูใครซิทอัพมัน
อ่า
คนอื่นนั้นเขาซิทอัพปกติเราซิทอัพตูดอยู่ดิ
<laughs>
เราคือเรานำซาเนอร์ว่ะของเรามันอร่อย
เออเข้าใจเลย
จึงเลยเดินท่ามไปเพราะว่าเพราะว่าอีกวันหนึ่งนะจึงเลยหนุ่ยก็เรียนห้องแกจึงเลยถามว่าอาจารย์ทุเรียนหนูอร่อยไหมอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ว่า ทุเรียนหวานใช้ได้เลยคือแกกำเลขไม่คิดว่าแกกำเลขตามตามเหนือภาพว่าทุเรียนหวานใช้ได้เลยบ้านเธออร่อยมากใช่ไหมพูดไหม
อ่า อ่า อ่า
หนูอร่อยกว่าทุเรียนอีกนะ
<laughs>
โตกวิ่งรอบสนามพี่ออนเนอร์ว่าไม่ฮ้อนได้นั้นวิ่งรอบสนามแปดรอบ
เราเจออะไรต้องวิ่งรอบสนามอ่ะ
เหลือหนุ่ยโทแกล้งอยู่นะแกว่าเนี่ยไม่น่ารักพูดแบบนี้ไปวิ่งรอบสนามแต่ว่าแกเล่นลุงๆแต่เราต้องวิ่งจริงกัน
<laughs> กะครูใจล่ะ
มันพี่ออนซึ่งนะเวลาเวลาเรียนในเมื่อไรหนุ่ยเป็นคนคีโอกันเป็นคนคีโอตาครูว่าตาครูว่าเธอต้องม้วนหน้าได้เป็นหนูก็ว่าครูคะโก้งโค้งได้ไหมคะได้ปะเนี่ย
อ่า อ่าเสนอสินค้าตลอดเลย
ตอนนั้นที่ขาตลอดเราวันรวมบอกเลยว่าถ้าครูอ่ะบ้านครูอ่ะอยู่หาดใหญ่ครูอ่ะไม่รู้จักหรอกว่าถ้าวิภาวดี สินค้าโอท็อปนั่งอยู่นี่ค่ะ
อืมป้า <laughs> สินค้าโอท็อปของดีประจำตำบลเลยเออ
ของดีประจำตำบลเลยพี่ออน มันสุดในรุ่นกว่านี้
เออ อ่าซึ่งทีนี้เอาเหตุการณ์ที่เราจีบครูตรงนั้นที่น้องเม่นมาตรงนั้นซึ่งการในวัยตรงนั้นน่ะ น้องสร้างวีรกรรมมาได้บางหลายเดียวแรกเลยต่อยเด็กใจนั่นคือเราแรกไปแล้วนะเรื่องที่เม่นมานะต่อยเด็กใจเรื่องเรื่องจีบครูและตึ้งเรื่องหลักลูกมวงกันคืออะไรที่เม่นมา
ตอนเด็กชาย โอ้ย นี่เรื่องจีบครูไปเร็วเรื่องเข้าโรงเรียนใต้ไปเร็วเรื่องหลักโรงหมว
อ่า อ่า
จนว่าพี่
อ่าอ่า
คือล่างบ้านพักครูเขาจะมีตลกมองเบาวัน
อ่า
ดอกมากดอกแบบโลสามกินนั้นมันไม่ข้าวเบื้องคือมันกัดแบบกรุบเลยมันร่อยเลยอัน
อ่า อ่าคือไม่เข้าบล็อกภาษาเรียนครู
อ่าทุกตอน ครูมาถึงว่าถือไม่มาเลย ถือไม่มาเลย
อ่าอ่า
นักเรียน
อ่า
อ่า ห้ามเก็บมะม่วงหลังบ้านพักครูนะ พอได้ยินพนันปุ๊บ
อืม อ่า
เจอกู แรงนี้เลย
เอา
แรงกับเพื่อนเลยล้านไปแรงกับเพื่อนเลย
จากจากที่เราไม่เคยมีเจตนาที่จะไปเก็บ ลูกม่วงนั้น
ไม่เคยเลยพี่อ้น แล้วเดินผ่านทุกวันไม่เคยอยากกินเลยตอนหมวงตอนนั้น
อ่า
พอครูเล่งปุ๊บแม่เจ้าคุณโอ้พอว่าผักเทียงเท่านั้นเลยสร้างแม่ครัวเลยในโรงอาหารนาอ้อย
อ่า อ่า อ่า
นำปลาว่าน
อ่า
ปลาแม่ครัวก็ไปไข่ไข่ข้าวนะพี่อ้น
อืม อ่า
นำปลา แกก็ทำให้บอกแกทำให้ปุ๊บตั้งเฉียวไม่วันนี้ขึ้นไปโยบนยอดเลยที่หนุ่ยปราการเลยว่าใครกินลมมองเบ้ามาเลยนี่วันนี้
อ่า
พนันปุ๊บ แรงนี้เลย
เออเออเออ
โดดไปกินนู่นเด็ดเด็ด
นะ น่าที่จะไปเก็บ
มันโลคางเลยพี่อ้อน
อ่า
เร็วเดินผ่านเลยตอนหมวงตอนนั้น
เด็ดเด็ดเอาลุกเอาเด็ดเด็ดเด็ดกัน
ปุ๊บเมเจ้าคุณเออนั่นแหละ
อ่า
เจ๋กัน
ซับใต้ทุนนั้นโอ้ยจนเชื่อไหมว่าพอนั้นนะ ครูเรียกพบเลยจนบาดนี้โทกฟาดหน้านั่นเลยหน้าหน้าเด็กทางโรงเรียนนั่นเลย
อ่า โอ้หน้าเจ้าตุ้งเออผมดู
หน้าเศร้าทงเลย
อืม
จนเชื่อไหมว่าเขาว่า
แต่มันต้องกลัวนะเนี่ย
เนี่ยครูครูบอกเมื่อตอนเช้าพูดไม่ทันขาดคำขึ้นเสียแล้วเนี่ยไม่รู้สานูนี่นั่นแรงสารพัดสัพเพโลนี่อยู่เนี่ย
เออ อ่า
อาจารย์สติหรือยังคะ
อ่า
อ้า
อืม
เราไม่เคยกลัวเจ็บค่ะเพราะว่าเราใช้กางเกงไว้ในตลอดเลยตอนหมวกตอนนั้น
เดี๋ยวกางเกงอะไรอะเดี๋ยวเราใช้ไว้ไหน
ปุ๊บเมเจ้าคุณกางเกงเชื่อมบ้านบิออนเจ๋กันตา
อ๋อ
อ้าว กางเกงนักเรียนเราวันนึ่งต้องเอาไปตัดผ้าไอ้ซัน
อ่า อ่าอ่า
ถ้าเมื่อเราใส่สามสิบมันกางเกงต้องหยิบไป
อ่า อืมปะ <laughs> คือต้องบีบต้องรัดต้องจัน
ต้องรัดบิออนต้นกี่วันแล้ว ตรงนั้นต้องตั้งคุมไว้นี่แหละก็คือตูต้องงอนพรึบเลย
อ่า เออก็คือเราต้องจู้สินค้าให้ได้มากที่สุดตามที่จะทำได้
มัดบิออนเราโบกเลยของเรามันดีกับครูฟาด
อืม อ่า
ฟัด เปรี้ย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 นะ
อ่า อ่า ไม่ใช่ตกกระดาน
ไม่สะตกสะตานตักอีกหนึ่ง
อ่า อืม
กล้องเรามันเลิกเปียน
อ่า
ทุบไปเลยเวลคัมค่ะคุณครู
อ่าอ่าอ่าตึง
เออเมื่อทีนี้พอหลังจากนั้นต้นเชื่อไหมว่าไม่มีใครห้านไปขึ้นตลบมองนั้นเลย
เออก็มันร่มกวนแล้วก็จะแดงตัวอย่างนิดหนึ่งหน้าโจ้ทงอยู่
นั่นเลยแต่บุเกแม่ตอนไปฉันว่าร่มขวดฉันว่าเนี่ยอาจารย์อาจารย์คงไม่ได้กินน้ำชุบลูกม่วงแล้วเลยนะหนึ่งวันนี้ไอ้ว่างไว้ยอน
อ่า เออซึ่ง เออซึ่งในจุดไหนที่ทำให้เราได้ก้าวมาสู่วงการบันเทิงที่น้อง
วงการบันเทิง
ได้เล่น